สวัสดีค่ะ ข่าวติดเทรนด์ในวันนี้พบกับประเด็นประเมินการดำเนินงานของหน่วยงาน ตามหลักธรรมาภิบาลและความโปร่งใสที่ใช้มาตรฐานในการประเมินเดียวกันครอบคลุมทุกหน่วยงานภาครัฐทุกประเภทมากที่สุดในปัจจุบันค่ะ ซึ่งผลการประเมินที่ได้จะนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนาองค์กร ให้มีการบริหารงานที่มีธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์ของประชาชนและสังคมต่อไปค่ะ กับเรื่องผลการประเมิน ไอ ที เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ผลการประเมิน ไอ ที เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ คือส่วนหนึ่งของแนวทางการต่อต้านการทุจริต ซึ่งปัจจุบันแนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่ประเทศไทยใช้อยู่แบ่งออกได้เป็น สาม ด้านคือ ด้านการเสริมสร้างทัศนคติค่านิยม ด้านการป้องกันการทุจริตและการป้องปรามการทุจริต และด้านการปราบปรามการทุจริต โดยเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินจำแนกออกเป็น สาม เครื่องมือดังนี้ หนึ่ง แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ ไอ ไอ ที มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประเมินระดับการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในที่มีต่อหน่วยงานตนเอง ในตัวชี้วัดการปฏิบัติหน้าที่ การใช้งบประมาณ การใช้อำนาจ การใช้ทรัพย์สินของราชการ และการแก้ไขปัญหาการทุจริต สอง แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกหรือ อี ไอ ที มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประเมินระดับการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกที่มีต่อหน่วยงานที่ประเมินในตัวชี้วัดคุณภาพการดำเนินงาน ประสิทธิภาพการสื่อสาร และการปรับปรุงการทำงาน สาม แบบตรวจการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะหรือ โอ ไอ ที มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประเมินระดับการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะของหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ในตัวชี้วัดการเปิดเผยข้อมูลและการป้องกันการทุจริตสำหรับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในภาพรวมระดับประเทศ โดยมีหน่วยงานภาครัฐจำนวน แปดพันสามร้อยยี่สิบห้า แห่งทั่วประเทศเข้าร่วมการประเมินพบว่ามีคะแนนเฉลี่ย เก้าสิบสามจุดศูนย์ห้า คะแนนสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา สองจุดแปดหก คะแนน ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าคะแนนเฉลี่ยที่สูงที่สุดนับตั้งแต่มีการประเมิน ไอ ที เอ และเป็นค่าคะแนนเฉลี่ยที่บรรลุตามค่าเป้าหมายและของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบรวมถึงค่าเป้าหมายตามแผนงานบูรณาการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งกำหนดค่าเป้าหมายคะแนนเฉลี่ยของหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดที่เข้าร่วมการประเมิน ไอ ที เอ ไม่น้อยกว่า แปดสิบเก้า คะแนน ภาพรวมของ สี่ องค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้คะแนนสูงสุดคือ เก้าสิบจุดหกห้า คะแนน ซึ่งถือว่ามีคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานอยู่ในระดับผ่าน โดยตัวชี้วัดการป้องกันการทุจริตได้คะแนนสูงสุด หนึ่งร้อย คะแนนเต็มส่วนตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำกว่าตัวชี้วัดอื่นๆ คือ ตัวชี้วัดการใช้ทรัพย์สินของราชการ ได้คะแนน เจ็ดสิบจุดแปดหก และเมื่อเปรียบเทียบผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวชี้วัดการประเมิน ไอ ที เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าผ่านเกณฑ์ แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไปและผลคะแนนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ เก้าสิบจุดหกห้า คะแนนลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามจุดเจ็ดเจ็ด คะแนนผลการประเมิน ไอ ที เอ ออนไลน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า เขตประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนเฉลี่ย เก้าสิบหกจุดสองห้า คะแนนระดับผ่านดี คะแนนผ่านเกณฑ์สูงสุดตัวชี้วัดที่ สาม การใช้อำนาจ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า คะแนน คะแนนผ่านเกณฑ์ต่ำสุด ตัวชี้วัดที่ สิบ การป้องกันการทุจริต เก้าสิบสามจุดสามเจ็ด คะแนน เมื่อเปรียบเทียบผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวชี้วัดการประเมิน ไอ ที เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าผ่านเกณฑ์ แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไป โดยผลคะแนน เก้าสิบหกจุดสองห้า ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์จุดสองห้า คะแนน ผลการประเมิน ไอ ที เอ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบริหารงานของหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพในการดำเนินงานเพิ่มขึ้น และช่วยในการพัฒนาธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ ซึ่งหากหน่วยงานนำผลการประเมินที่ได้ไปใช้วางแผนปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงาน และการเปิดเผยข้อมูลจะช่วยให้เกิดการป้องกันการทุจริตทั้งในทางตรงและทางอ้อมแก่หน่วยงานต่อไป
พบกับข่าวติดเทรนด์ได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ